ประวัติความสำคัญของวันสงกรานต์ วันที่ 13 เมษายน วันผู้สูงอายุ เริ่มต้นมาจากในสมัยจอมพล ป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี ได้มอบให้กรมประชาสงเคราะห์จัดตั้งสถานสงเคราะห์คนชราขึ้นในปี 2496 เพื่อให้การสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่เดือดร้อน ประสบปัญหา และไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตนเอง ต่อมาในสมัยรัฐบาลพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ก็มีการสานต่อความสำคัญของวันผู้สูงอายุ โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พ.ศ. 2525 อนุมัติให้วันที่ 13 เมษายนของทุกปี เป็นวันผู้สูงอายุ และได้เลือกดอกลำดวนเป็นสัญลักษณ์ของผู้สูงอายุ วันที่ 14 เมษายน วันครอบครัว เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2532 คณะรัฐมนตรี ซึ่งมีพลเอกชาติชาย ชุณหะวัณ เป็นนายกรัฐมนตรี ได้มีมติเห็นชอบและอนุมัติให้วันที่ 14 เมษายนของทุกปี เป็นวันแห่งครอบครัว ซึ่งต้องการให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของครอบครัวให้มากขึ้น กิจกรรมวันมหาสงกรานต์ มีการจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัว และขอพรจากผู้สูงอายุตามหมู่บ้าน และชุมชนต่างๆทั่วประเทศ การใช้เวลากับครอบครัวมากยิ่งขึ้น เช่น การไปทานอาหารนอกบ้าน การไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ การก่อเจดีย์ทรายถวายวัด คือการนำเศษดินทรายที่ติดเท้าออกจากวัดไป มาคืนวัดในรูปพระเจดีย์ทราย และเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ให้เป็นกุศลอานิสงส์ การเล่นสาดน้ำ ซึ่งน้ำที่ใช้นำมาสาดกันนั้น ต้องเป็นน้ำสะอาดผสมน้ำอบ มีกลิ่นหอม วัยรุ่นสมัยนี้ไม่เข้าใจถึงวัฒนธรรม ถึงจุดประสงค์ของการเล่นสาดน้ำในวันสงกรานต์ เอาน้ำผสมสีหรือผสมเล็ดแมงลัก บ้างก็เล่นน้ำแข็งแล้วนำไปสาดผู้อื่น ซึ่งเป็นการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง จะเห็นได้ว่าเทศกาลสงกรานต์เป็นประเพณีที่ได้ยึดถือปฏิบัติกันมาเนิ่นนาน ที่มีความงดงาม อ่อนโยน เอื้ออาทร และเต็มไปด้วยบรรยากาศของความกตัญญู ความเคารพซึ่งกันและกัน ได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เพื่อสานสัมพันธ์กับคนในครอบครัว